ใจคับแคบผู้รักคนกับจิตใจกว้างป่านแม่น้ำ ยอมเสียสละได้ทุกสิ่งอย่าง ทำตามคำสั่งขององค์ปู่ชีพระขาว ท่านก็จะประทานโชคลาภให้ไปเรื่อยๆเหมือนลูกหลานบางคน บางคนก็ได้ไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
บ่ได้รายเดือนก็ได้รายวันบ่ได้รายวันก็ได้รายเดือน หาละคนก็ได้กิจการงานคือดีหาละคน กับมือหน้าคือการงานคือดีบ่หมายว่าจะเอาแต่เสียงโชคได้ ต้องอาศัยความดีกับของนำเด้อลูกเด้อเฮาเฮ็ดความดีมันจังคือบังเกิดได้เฮ็ดความชั่วอยากได้ดีมันบ่ได้นะ มันเป็นจังซั่น เพราะฉะนั้นลูกหลานให้พิจารณาตัวเองแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
มันไม่เป็นไรหรอก ทำความดีไม่ตายใช่ไหม
ครับปู่
ตราบไหนที่ยังมีลมหายใจอยู่ เห็นว่านี่
ครับ
นี่คือท้ายบุญ
ครับ
นี่คือผู้ใจกว้างเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
ลูกร้านได้ห่วมกัน บาทหนึ่งสลึงหนึ่งเปลือกหนึ่งเอามารวมร่วมกันเป็นเงินเป็นแสนเป็นล้านได้คือได้ขังเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
ด้วยใจช้ามาคือจงรักภักดี ต่อองค์ปู่ชื่อพระค้ากับปู่ตา บอกกินแหนงแข้งไก่พร้อมถือเฮือคือข่างกับแม่ครู่พอขออวยพรให้ลูกหลาน จะเริ่มแล้วลูกเด้ออายุวันนะสุขะพระขอให้ลูกหลานเฮงเฮงรวยรวยทุกคนท้ายบุญองค์ปู่ชีพระขาวนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
นั่นล่ะ จังคือล่ะลูกหลานได้เฮ็ดได้ขาดห่วงกันว่าเคยขาดใช้
ครับปู่
คือกันกับใช้น้ำไหลมาก แม่งบ่ได้มือหนึ่งมืออื่นก็ได้บ่ได้มืออื่นมือหน้าก็ได้ บ่ได้มือหน้าได้เดือนหน้าก็มีเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
ผู้ละคนก็อดทนต่อสู้ ชื่อว่าคือพบสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตต้องผ่านอุปสรรคมากมาย ต้องผ่านความทุกข์ความยากต้องผ่านความเดือดความร้อนทุกคนมีความทุกข์หมดเพียงแต่ว่าเขาสิปฏิบัติตัวแบบไหนเนาะ
ครับ
ลูกหลานต้องเข้าใจ ว่าหมายว่าเป็นอย่างผู้ขาคือทุกข์คือยาก นั่นแหละ คือกรรมของตัวเอง ผู้ละคน ไปยืมเงินเขามากระเดือดกระห้อนเป็นห้อนเป็นห้อง เป็นกำมกกำไก่เป็นทุกข์เป็นยากที่พอเขาถึงว่ายืมบ้านยืมทองยืมวัตถุสิ่งทุกอย่าง หยุดสิลูกหยุดได้ไหม ในเมื่อหยุดไม่ได้ก็รามปามไปเรื่อยๆรามปามไปจนเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างป่านไฟใหม่บนเรื่อง เรื่องรั่วรั่วรั่วใหม่ไป
ครับปู่
เราต้องหยุดตัวเองนะลูกนะ พิจารณาใช้สมองสองหูสองตาเข้ามือ เบิ่งพิจารณาเบิ่ง อันใดควรอันใดว่าควรบางเทือบางคือ อยากให้ปูทอยเนี่ยเป็นเงินหลายถึงว่าค่ะ
<laughs>
เป็นเงินหลายพอยืมเงินได้ว่าสั่งว่า อันนี้ลูกหลานเอ้ยพออยากว่าลูกหลานผู้ใดก็เดือดร้อนหมดเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
เดือดร้อนห่อนห้อนได้เงินหมดได้ตรงจังขันตรงจังคือติ๊กเงินหลายเด้อพอเดี๋ยวนี้
<chuckles>
เอาเงินมายืมจักร้านเนี่ยผัดว่าเด้อ
<chuckles>
คือยืมง่ายเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
นี่แหละ มือแต่เงินติ่งเงินท่านเงินเห็ดเงินถางแล้วลูกเด้อ ให้ลูกหลานเข้าใจ คนพระสงฆ์ถางบุญมากผู้ร้อยกับมือเขาก็อยากได้บุญมันบ่ยืม
ครับปู่
ผู้หาทิพย์กับมือเขาก็อยากได้บุญ แม่คู่กับพระสงฆ์ไป ไปค่ะ ให้ลูกหลาน ได้เห็นเป็นบุญหูบุญตา บางเทือบางที่ผู้ละคนเดือดร้อนห่อนห้ม หาลังเทือก็เป็นด้วย กรรมของตัวเองที่สร้างขึ้นมา สร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นทุกข์อยากมือบ้านหลังไงอยากมือรถขั้นโกก็ไปยืมไปยืมเขาแมงบ่ยืม
ครับปู่
กินอยู่แบบไม่พอเพียงมันก็เลยเดือดร้อนไงลูก ร้องให้คือพอว่า สมมติ ไม่เนี่ยเอาไม้มาคือกระตอกเนาะ
ครับปู่
เอาไม้มาคือกระตอกบ่เป็นเงินเป็นสินผู้ใดเรื่อง คอยเปิดคอยไปเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
คอยเปิดคอยไปมืออีนังมือปูมือห้อยมือปูมือป่ากินไปสักก่อนแล้วจะกินพิซซ่าหลาย มันบ่มีไปดื่มแม่ป้าดื่มเงินจะหาร้อยจ้ะถึงไปซื้อพิซซ่าหนักไปนี่แล้วได้ยืม
<chuckles> ครับปู่
กินแล้วมาเนี่ยกินแล้วกลับมาถูกใจเป็นนี่ได้บาท
ครับ
คือไปหาใช้ให้เขา เฮาตรงภูมิใจที่เฮามือแล้วลูกเด้อจึงคือเฮามือภูมิพอใจ กินรูปแบบพ่อเพื่อนก็ถือว่าเป็นทุกข์ในเมื่อเฮามือโอกาสฟื้นฟูมากจังว่ากันเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เพราะฉะนั้นลูกหลานก็ให้พิจารณาจะกินเกินตัว ก็คือเกินตัวรถมือจักรยานก็คือจักรยานไปก่อนแล้วเป้ามากร้ายรถที่โลนั่นนะมันไปนี้ ใจเขาบ่ได้เห็นว่าเขานั่งคือกูเห็นว่า
ครับปู่
เห็นหลายคนแบบนี้มาอ่อนวอนขอพอนะ พอช่วยใช้มือได้ว่าฉันพ่อว่าได้ไปขี่น้ำเหมือน
<chuckles> <laughs>
เพื่อจะได้เคยพ่อไปใช้มือให้ว่าค่ะ
ครับ <chuckles>
มันรักกรรมไพ่กรรมมันแล้วลูกเด้อ กรรมอยู่ที่เราก่อนะลูกนะในเมื่อเฮาก่อเฮาก็ต้องได้รับกรรมนั่น ชวนพอไปงั้นคือว่าพอบอกชวนไม่ใช่ไม่ช่วย ช่วยให้ลูกหลานมีสติปัญญาช่วยให้ลูกหลานรู้จักเดินไปข้างหน้า ว่าจะเดินไปแบบไหนว่าจะเดินถูกทางหรือเดินผิดทางคือพอผ้าคือผ้าถังก็คู่มือแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
พอบอช้ามาถึงไปใช้เงินใช้ถึงให้เมื่อทุกคู่ผู้คนได้ มันเป็นจังสันได้ไหมมาอีนั่งหนักเนาะ
จ้ะ
ค่อยเป็นค่อยไปค่ะตัวค่อยเดินไปค่ะตัวเห็นว่าอีนั่งหนักหน่อยก็ค่อยดีขึ้นเห็นไหม อย่าไปทะเยอทะยานเข้าใจว่า
ค่ะ
กินอยู่แบบพอเพียงเดี๋ยวก็ดีขึ้น ถึงเวลาดวงเรามาชะตาเราไม่ เพิ่นก็สิสุขใจให้ดอกเทวดาฟ้าดินเพิ่นมีหูมีตาอยู่นะ แต่ว่าเพื่อจะรอเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอเวลานะลูกนะ ว่าไม่ถือเอาแต่ใจกับของกูเป็นนี่มือนี่กูคือใช้มืออื่น กูคือให้มันได้ ขั้นว่าได้กึ่งแสดงว่าบ่ชักทิพย์ ผีขี่ตัวว่าฉันว่าให้พ่อแม่ดื้อ
ครับปู่
ผู้ใดว่าพ่อเป็นผีกันเนี่ย ผู้ใดว่าเป็นผี
<laughs>
มีผู้ว่าอยู่ว่าระวังปากเด้อปากถึงเบี้ยวมาทางหลังได้
<laughs>
จะไปหาว่าได้
ค่ะ
ผีขี่ตัวว่าจะคือ นั่นล่ะจะของหายก็ผีผู้ว่าให้พ่อหายก็ผีนะ
จ้ะ
ครับ
ว่ามันธรรมดาเด้อผีเป่าผีพงก่อน
ค่ะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะลูกนะถ้าไม่แน่จริงพ่อไม่สามารถจะพาลูกหลานสร้างได้ขนาดนี้นะมาแมงอวดอ้างแล้วลูกเด้อแต่ว่า ความเชื่อส่วนบุคคล แบบศรัทธาส่วนบุคคลพอเนาะลืมเนาะ
ครับปู่ครับปู่
เฮาเหตุเขาได้แก่กับของผู้เขาเหตุเขาสั่งผู้เขาศรัทธาเขาเกิด เขาได้เขาค้างมือดีได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปรุยบุญรุยคุณ คุณครูบาอาจารย์ เคยหาเคยมีเคยได้ดูได้กิน พอกับเคยให้ บอกไปพอบอกเคยให้ ให้แล้วเจ้าของผิดพลาดเอง ในเมื่อผิดพลาดจะมาร้องขออะไร จะมาทับถมใคร จงพินิจพิจารณาตัวเองคนไหนพูดผิดมาคุยกับพ่อได้นะลูกนะ คุยกับพ่อ ตาต่อตาฟันต่อฟันเลยเนาะ พ่อบ่มืองาน แต่พ่อมีจิต รู้จักไหม จิตทิพย์กายทิพย์ ที่สามารถอย่างรู้ได้เพียงแต่จะพูดไม่พูดแค่นั้น ต้องอาศัยร่างของมนุษย์ต้องอาศัยคำบอกคำกล่าว ของแม่ครูเป็นชื่อให้แล้วลูกเด้อ
ครับปู่
เพราะฉะนั้นลูกหลานไม่เชื่ออย่าลบหลู่ บ่ศรัทธาแม่ครูก็คือไม่ศรัทธาพ่อแค่นั้นเอง ไม่เป็นไรเนาะลูกเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ลูกหลาน ผู้ใดบ่เชื่อผู้ใดบ่ศรัทธา ผู้ใดบ่อยากเกิดผู้ใดบ่อยากแข่ง พ่อบ่เคยไปบังคับแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
บ่ได้บังคับให้คนมาเอาบุญได้ ให้เกิดจากใจเจ้าของฉันเด้อมาจากถึงได้บุญ เป็นแค่คำแนะนำ และชี้ทางเดินเนาะลูกเนาะ
ครับ
สำหรับคนที่เดินทางผิด ควรพิจารณาสำหรับตัวเลขทุกตัวมีความเสี่ยง น้องยิ้ม
ครับปู่
มันมีความเสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เล่นที่ได้ที่เสีย อยู่ที่เราดุลพินิจของเราอยู่ที่การฟัง ฟังด้วยหูและก็ดูด้วยตา ว่าพ่อพูดอะไรไปบ้างแล้วมันเก่งบ่มันแมนบ่หลอกลวงคนเท่าโลกเหมือนบ่ เบิ่งดูเหมือนแต่ของผู้อื่นคือได้ มันเป็นจังท่านเด้อ
ครับปู่
มันเป็นน้ำพักเอาชาท่าอันใด
<chuckles>
มันก็ได้เกิดน้อยๆได้ว่าข้างหลังเนาะเนาะ
ครับปู่
หมดยังการน่ะ
<chuckles> เหลืออยู่ปู่
กำลังผอยยืม
<chuckles>
อันนี้เอฟซีของแตงโมลูกโตเบอร์ ฝากทางช่องแตงโมมา
ของใครครับ
ทิติชัย นางดาวแล้วก็นางดาวดาวแล้วก็ดาวอีกดาวอีกแล้วก็ดาวอีก
ค่ะปู่เพิ่นโชคเพิ่นหมานกันปู่
มันมีหลายดอกเนาะ
ค่ะ
และก็นางกินตาหน้า ขวัญอย่างน่ะขวัญตาหรือขวัญข้างบ่
ขวัญตาค่ะปู่
บ่ขวัญตาให้แท้บ่รู้บ่เขียนขวัญตา ขวัญค้างว่าค่ะ
มันบ่แม่นเด้
ขวัญผู้ใดมาข้างอย่างนี้เนาะยืม
ควรข้างติปู่
เขียนขวัญตานั่นหมายเขียนขวัญข้างนี่
ควรแตง ควร ควรแตงโมครับ
โอ้ มาอุกอ่าง
ขวัญตาคนตั้งค่ะปู่
งานว่ามาเปิดกลางขันคือว่า
ลืม
ผู้น่ะเขียนขวัญตาแต่ว่าเอานามสกุลเขามาตามข้างหน้าคิดหลายนะแหม
สับกัน
เบิ่งจะเขียนเรียกว่าถือกันเถอะเขียนกับหัวกับหางเท่านั้น ให้ลูกร้านมือโชคมือราบมือโชคมือหมานอายุวันนะสุขาภาระเฮงเฮงรวยๆนะลูกนะหมานหมานทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ
จ้ะ
คือพอเบาพอจมดูเนี่ยว่ามันอย่างอื่นกับว่าได้ทั้งลูกทั้งหลานหักลูกหลานหมด อยากให้ลูกหลานคิดดีทำดีนะลูกนะ
ครับปู่
อันนี้นางอะไรนั่นพระยาเนาะร่วมถวายร่วมสร้างแล้วพอเริ่มมือหน่อยห้อยน้ำขาดเพื่อละร่อยขาดทึกไปไม่เป็นไรนะลูกเนาะ
สาธุปู่
ให้โชคให้หมานำรวยลูกนำรวยได้ทุกคน
ค่ะไอพารวย
ไปพระ
อันนี้น้องไอ้พารวย
ครับปู่
กดให้ได้เด้อไอ้พารวยนั่นน่ะกดให้เด้อเห็นว่าเป็นน้องไม้ไฟแรงดูได้ บอกเลยคนถือก็ได้เมื่อคืนหนึ่งน้องไอ้ก็บอกถือดู
<laughs> ครับ
ถ่ายรถของพ่อไงยืม
<laughs>
คือ106เด้อพี่น้องมาอยู่ที่ล่ะ
ครับปู่
เป็นก้าวหรือว่าล่ะเนาะ
<chuckles>
อ่ะ